กีฬาๆเป็นยาวิเศษฮ้าไฮ้ๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กำลังจะปะทุแล้วนะครับสำหรับการปะทะกันระหว่าง ทีมชาติไทยกับทีมชาติเยอรมัน ใน VNL 2023 สนามที่ 2 ที่ประเทศบราซิล คลิปที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น VNL 2019 นะครับ ในครั้งนั้นสาวไทยของเราก็ได้ชนะเยอรมันไป 3-0 จะเห็นว่าในครั้งนั้นนะครับจะมีพวกพี่ๆเจ็ดเซียนนะครับยังประคองรุ่นน้อง รุ่นน้องในวันนี้ก็จะเป็นน้องเพียวอัชราพรคงยศ น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแล้วก็น้องปลาวานนะครับ กัปตันปลาวานปิยนุชแป้นน้อยของเรานั่นเอง ท่านผู้ชมอย่าหลงวันนะครับ จะตบกันในวันที่ 14 ก็คือคืนนี้นะครับตี 3 ตี 3:30 นะครับในเวลาไทย มาดูลูกนี้กันนะครับ พี่ปลื้มจิตเสิร์ฟกินแต้มเลยลูกนี้ นี่นะครับ เสิร์ฟไปเส้นหลังเลย และในครั้งนี้นะครับโค้ชดนัยด่วนของเราก็มีการซ้อมเสิร์ฟแล้วก็รับเสิร์ฟเพื่อเป็นการแก้เกมของเยอรมนี คือบอลแรกจะสำคัญนะครับ ถ้าเราเซตบอลแรกได้เข้าจุด setter zone ขึ้นมา ค่ายกลหรือว่าบอลสูตรของเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพใน VNL 2023 นี้คนทำสกอร์สูงสุดของเราก็จะเป็นนะครับชัชชุอรโมกศรีหรือว่าน้องบุ๋มบิ๋มของเรา ของเยอรมันจะเป็นออตมันนะครับ รู้สึกว่าประเทศเยอรมันนี่จะมันนะครับเนี่ยอย่างคนนี้ก็ลิปมัน ในครั้งนั้นที่เจอกันจุดเปลี่ยนนี่จะอยู่ที่เซตที่ 1 เซตที่ 1 นี่จะคู่คี่สูสีกันมาก แต่เซตที่ 1 นี่เยอรมันจะนำขึ้นก่อน ทุกครั้งที่โดนเยอรมันแซงหน้าขึ้นไปนี่เราก็จะได้พี่ปลื้มจิตนะครับ ใช้บอลเร็วขึ้นมา แต้มของเราก็จะไล่ขึ้นมาทันนะครับ ส่วนบอลหัวเสาของเรานี่ก็จะเป็นน้องเพียวกับน้องบุ๋มบิ๋มนะครับ นี่นะครับ พี่ปลาวาน จะเห็นว่านักกีฬาของเรานะครับในเจนใหม่นี้ก็จะมีการต่อรุ่นนะครับมาจาก7เซียน ก่อนจะเปลี่ยนรุ่นแบบสมบูรณ์เลยแล้วก็จะมีการถ่ายรุ่นกันมาแบบประคับประคองนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนรุ่นไปทั้งหมดโดยทันทีทำให้สมดุลกับประสิทธิภาพของทีมนะครับยังคงต่อเนื่องได้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับระหว่างอันดับที่ 12 ของโลกนะครับเยอรมันเจอกับอันดับ 15 นะครับของไทย หลายๆวันมานี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับทีมไทยของเรานะครับจะไม่ตกชั้น หมายถึงว่าจะไม่ตกชั้นในรายการ VNL นะครับ ถึงแม้ว่าจะได้อันดับสุดท้ายก็ตาม เพราะว่าทีมไทยนั้นเป็นทีมอมตะ ทีมอมตะนี้ก็จะมีอยู่ 12 ทีมด้วยกันนะครับ แต่ปัจจุบันก็เหลืออยู่ 11 ทีม ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เหตุผลก็คือทีมไทยเนี่ยเล่นได้สนุกตื่นเต้น หวาดเสียว มีลุ้นตลอดแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้บ่อยๆ ตรงนี้นั่นแหละเลยทำให้แฟนๆน่ะชื่นชอบ นักตบสาวไทยของเราเนี่ยจะมีความบันเทิงอยู่ในตัว แต่ผมว่านั้นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือฝีมือนั่นแหละ ลูกนี้ของพี่ปื้มจิตนะครับทำให้สติ๊กลอสกับออตมันเนี่ยเซ็งไปเลย บุ๋มบิ๋มบอกแม่ เจเจ้ไม่ส่งให้หนูตบบ้างอะ ใน VNL 2023 นี่ บุ๋มบิ๋มก็มีโค้ชหลายทีมนะครับ สั่งประกบติดตลอด ตัวอันตรายของทีมไทยเลย เดี๋ยวจะดูว่านะครับ ทางโค้ชด่วนจะมีแผนกลเม็ดเด็ดพายยังไง ที่จะไปต่อกรกับเยอรมันในค่ำคืนนี้นะครับ เห็นว่าทางนักกีฬาเองบอกมีปัญหาซะแล้ว นิดหน่อย ก็เรื่องเกี่ยวกับสนามมันใหญ่ว่างั้นมันโล่งไป หลังจากไปซ้อมนะครับ ครั้งแรกเลยในสนามจริง ไม่เป็นไรนะครับ ปัญหานี้จะหมดไป เดี๋ยวปัญหามันก็จะหมดไปเองนะครับ เพราะวันแข่งจริงอะคนเชียร์เยอะ เดี๋ยวสนามก็เล็กไปเอง คลิปนี้ก็เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ขอให้ทีมชาติไทย ชนะเยอรมันอีกครั้งหนึ่ง ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เอ้า ฮ้าไฮ้